อยจอมขี้เกียจกับสาวน้อยจอมขยัน มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านอันไกลโพ้น มีสามีภรรยาอาศัยอยู่ ทั้งสองคนต่างมีลูกติดจากอดีตภรรยาและอดีตสามี ภรรยารักลูกสาวของเธอมาก เธอมอบเสื้อผ้าสวยๆใหม่ๆให้ลูกสาว และไม่เคยใช้ให้ลูกสาวช่วยทำงานเลย ลูกสาวเธอเลยกลายเป็นคนขี้เกียจ เธอไม่ทำอะไรเลย นอกจากมองดูความสวยของตัวเอง แต่ภรรยาปฏิบัติต่อลูกเลี้ยงต่างกันราวหน้ามือกับหลังมือ
มัวนั่งทำอะไรอยู่ ไปทำงานบ้านสิ
แต่แม่คะหนูเพิ่งทำความสะอาดบ้าน
อย่ามาเถียงฉัน ฉันบอกให้ทำก็ไปทำสิ
ค่ะแม่
แม่เลี้ยงใช้ลูกเลี้ยงทำงานบ้านทุกอย่าง แต่เธอก็ไม่เคยบ่นเลย เธอทำงานบ้านทั้งวันทุกวัน แต่ไม่เคยเหนื่อย พ่อเธอคอยเฝ้าดูเธออยู่เสมอ เขาได้แต่สงสารแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เวลาผ่านไป พ่อก็เจ็บไข้ได้ป่วย
ลูกรักของพ่อ พ่อขอโทษ พ่อช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรนะคะพ่อ พ่อดูแลหนูมาทั้งชีวิต ถึงคราวที่หนูจะต้องดูแลพ่อบ้างแล้ว หนูจะไปทำงานหาเงิน ถึงแม้ตอนนี้เราจะลำบาก หนูเชื่อว่ามันต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ
แม่เลี้ยงแอบฟังอยู่เงียบๆ
ทำไมฉันคิดไม่ออกนะ ฉันน่าส่งมันไปทำงานกับคนรวย ถ้ามันหาตังค์มาได้ ฉันกับลูกก็จะใช้กันสองคน เธอพูดถูก พ่อเธอน่ะป่วยบ่อย รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช้ค่ารักษาเยอะ ทำไมเธอไม่ออกไปทำงานที่บ้านคนรวยล่ะ แล้วหาตังค์มาใช้
เธอกล้าดียังไงมาพูดกับลูกสาวฉันแบบนี้ ทำไมไม่ให้ลูกสาวตัวเองไปทำงานเหรอ
ก็อยากอยู่นะ แต่ลูกสาวฉันน่ะรักสวยรักงามถ้าไปทำงานหนักอย่างเงี้ยมือก็คงพังหมด แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ลูกสาวเธอนะไม่สวยอยู่แล้ว ออกไปทำงานเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอก <laughs> เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ก็ออกไปทำงานเลยแล้วกันนะ
ตามไม่ถึงอะสิ ลูกไม่ต้องไปทำงานหรอกนะ
ไม่ครับพ่อ หนูต้องทำงาน การที่หนูไม่ทำหน้าที่ที่ควรทำ มันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นหรอก ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อ พ่อสอนหนูมาอย่างดี หนูเชื่อความพยายามของหนูจะไม่สูญเปล่า
สาวน้อยจอมขยัน เดินทางออกจากบ้าน เธอเดินข้ามเขา แต่ไม่พบอะไร เธอเดินมาหลายวัน แต่ก็ไม่เจอใคร แต่สาวน้อยไม่เคยสิ้นหวัง เธอจำสิ่งที่พ่อบอกขึ้นใจ จำไว้ว่าอย่าปฏิเสธผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องขยันทำอะไรก็ต้องทำด้วยหัวใจ
ตอนนี้ฉันต้องตั้งใจหางานทำ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องทำด้วยใจ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ฉันก็จะไม่ยอมแพ้
เดินมาอีกหน่อยสาวน้อยเจอต้นไม้พูดได้ กิ่งก้านเหี่ยวแห้ง
นี่หนูช่วยหักกิ่งไม้แห้งของฉันได้ไหม เดี๋ยวฉันจะตอบแทนให้
โอ้ได้ค่ะ
สาวน้อยจอมขยัน ปีนขึ้นต้นไม้หักกิ่งไม้แห้งด้วยมือของเธอเธอไม่หยุดจนกระทั่งหักกิ่งไม้แห้งออกจนหมดและพร้อมออกใบออกผลต้นไม้ขอบคุณเธอ สาวน้อย ออกเดินทางต่อ ถัดมาอีกหน่อยมีต้นองุ่นกำลังจะเฉาตายข้างๆต้นมีพลั่วดูผิดหูผิดตาต้นองุ่นพูดกับสาวน้อยว่า
โอ้สาวน้อยช่วยฉันพรวนดินหน่อยได้ไหมฉันจะตอบแทนเธออย่างดีเลย
โอ้ได้ค่ะ
สาวน้อยหยิบพลั่วขึ้นมา และเริ่มพรวนดิน จนมือเธอพอง
โอ้เธอเจ็บมือหรือเปล่า
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็หาย หนูต้องช่วยเหลือผู้ที่ลำบากมากกว่า
ขอบคุณนะ
ต้นองุ่นขอบคุณเธอสาวน้อยออกเดินทางต่อถัดมาอีกหน่อยมีเตาอบพังๆเตาอบเรียกสาวน้อย
โอ้แม่หนูช่วยทำความสะอาดฉันได้ไหม ฉันจะตอบแทนเธอที่ช่วยเหลือ
โอ้ได้ค่ะ
สาวน้อยจอมขยันเห็นเตามีรอยร้าวเธอคิดอยู่สักครู่ แล้วใช้ดินโคลน และนำมาโปะปิดรอยร้าวทั่วเตาอบตอนนี้เตาอบดูเหมือนใหม่
ขอบคุณ แต่มือเท้าหนูสกปรกหมดแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูล้างออกได้ หนูต้องช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบาก
สาวน้อยจอมขยัน ออกเดินทางต่อถัดมาอีกหน่อยมีบ่อน้ำผุพังบ่อน้ำเรียกสาวน้อย
สาวน้อยเธอช่วยตักน้ำขุ่นออกจากบ่อของฉันแล้วทำความสะอาดฉันให้หน่อยได้ไหมแล้วฉันจะตอบแทนเธออย่างงามเลยล่ะ
โอ้ได้ค่ะ
สาวน้อยจอมขยันตักน้ำขุ่นออกจากบ่อแล้วขัดบ่อจนสะอาด
เสื้อผ้าของเธอสกปรกหมดแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรค่ะซักออกได้ค่ะ หนูต้องช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบากอยู่
บ่อน้ำขอบคุณสาวน้อยสาวน้อยจอมขยันออกเดินทางต่อถัดมาอีกหน่อยเธอได้ยินเสียงเล็กๆน่ารักเสียงสุนัขนั่นเองเจ้าสุนัขตัวสกปรกเลอะเทอะขนก็ยาว
ช่วยตัดขนและอาบน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะช่วยเหลือเธอเลย
สาวน้อยจอมขยันทำตามคำขอเจ้าสุนัขดูมีความสุขตัวสะอาดและหอมสุนัขขอบคุณสาวน้อย สาวน้อยจอมขยันออกเดินทางต่อไม่นานก็มืดค่ำ เธอเดินมาเจอบ้านหลังหนึ่ง มีเทพธิดาเจ็ดองค์อาศัยอยู่
เออขอโทษที่รบกวนนะคะ นี่ก็มืดแล้วขอค้างคืนที่นี่ได้ไหมคะ
จะไปไหนหรอ
มาหางานทำนะคะ
ไปงั้นเหรอ มาทำงานที่นี่สิ เรามีห้องทั้งหมดเจ็ดห้อง ต้องทำความสะอาดห้องหกห้องทุกๆวัน แต่จำไว้ว่าอย่าเข้าห้องที่เจ็ดเด็ดขาด ตกลงไหม
ได้ค่ะ ตกลงค่ะ หนูจะทำตามที่ท่านบอกเลยค่ะ
สาวน้อยจอมขยันตกลงทำงาน เธอตื่นเช้าทุกวันเพื่อทำความสะอาดทั้งหกห้อง แต่ไม่เคยเข้าห้องที่เจ็ดเลย หนึ่งปีผ่านไปสาวน้อยมีเงินมากพอ เธอขอกลับบ้านไปหาพ่อของเธอ
ก่อนที่เธอจะไปช่วยบอกเราหน่อยว่าทำไมเธอถึงไม่อยากเข้าห้องที่เจ็ดเลยล่ะ
พ่อฉันสอนว่าให้ทำตามหน้าที่ตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่ ฉันมีหน้าที่เชื่อฟังคำสั่งของพวกท่าน
พวกเราชื่นชมในความซื่อสัตย์ของเธอมาก และประทับใจในความขยันของเธอ ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องรับสิ่งตอบแทน
เหล่าเทพธิดาพาสาวน้อยไปยังห้องที่เจ็ดข้างในมีเงินทองมากมาย
เธอจะไปเท่าไหร่ก็เอาไปเลยนะ
สาวน้อยจอมขยันทำตามคำสั่ง เธอกลิ้งบนกองทองและกองเงิน เธอเปล่งประกายวาววับราวกับดวงดาว เพราะเงินทองที่ติดอยู่บนตัวเธอ เธอโบกมือลาเหล่าเทพธิดาและออกเดินทาง ระหว่างทางกลับบ้าน สาวน้อยจอมขยันเจอเจ้าสุนัขที่เธออาบน้ำตัดขนให้ ขนของสุนัขเป็นไข่มุกไม่ใช่ขน
มาสิ เธอช่วยเหลือฉัน มา มาเอาไข่มุกไป อยากเท่าไหร่ก็เอาไปเลย
เธอขอบคุณสุนัขและออกเดินทางต่อ ถัดไปอีกหน่อยสาวน้อยจอมขยันเจอบ่อน้ำที่เธอช่วยทำความสะอาด
โอ้ สาวน้อย เธอช่วยเหลือฉัน มาสิ มาดื่มน้ำดับกระหายเถอะ
สาวน้อยจอมขยันหยิบเหยือกน้ำและตักดื่มน้ำจนพอใจ เธอขอบคุณบ่อน้ำและออกเดินทางต่อ เดินถัดไปอีกหน่อย สาวน้อยเจอเตาอบที่เธอช่วยซ่อม
เธอช่วยเหลือฉัน มากินขนมปังเค้กอบสด ๆ จากเตาสิ
เธอขอบคุณเตาอบและออกเดินทางต่อ เดินถัดไปอีกหน่อย สาวน้อยจอมขยันเจอเจ้าต้นองุ่นที่เธอช่วยพรวนดิน
มาสิสาวน้อย เธอช่วยเหลือฉัน มาดื่มน้ำองุ่น
สาวน้อยจอมขยันดื่มน้ำองุ่นจนอิ่ม และเอากลับบ้านไปเผื่อพ่อของเธอด้วย เธอขอบคุณต้นองุ่นและออกเดินทางต่อ เดินถัดไปอีกหน่อย สาวน้อยจอมขยันเจอต้นไม้ที่เธอคอยช่วยหักกิ่งแห้งออก ต้นไม้เขียวขจีออกลูกแพรเต็ม
มาเถอะสาวน้อย กินลูกแพร์ของฉันได้เลย เธอเคยช่วยฉันไว้
สาวน้อยจอมขยันกินลูกแพรและเด็ดกลับบ้านไปฝากพ่อของเธอด้วย เธอขอบคุณต้นไม้และออกเดินทางต่อ เมื่อมาถึงที่บ้าน เธอดีใจที่เห็นพ่อ พ่อไม่ได้ป่วยและยืนรอเธออยู่ที่ประตูหน้าบ้าน สาวน้อยจอมขยันวิ่งเข้าไปกอดพ่อ เมื่อแม่เลี้ยงเธอมา เธอแปลกใจที่เห็นสามีแข็งแรงและลูกเลี้ยงร่ำรวย สาวน้อยจอมขยันมีเงินทองติดตัวมามากมายตั้งแต่หัวจรดเท้าเธอและพ่อเดินเข้าบ้านโดยไม่สนใจแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงรู้ตัวดีว่าสามีของเธอคงไม่แบ่งให้เธอแน่ เธอรีบเรียกลูกสาวและบอกให้เธอออกไปหางานทำที่บ้านคนรวย
ฟังนะ แกต้องหาเงินให้ได้มากกว่ามัน มันได้ไข่มุก แกต้องได้พลอย
สาวน้อยจอมขี้เกียจออกเดินทาง เดินทางมาไม่นานก็พบกับต้นไม้ที่แห้งเหี่ยว
นี่แม่หนูน้อยช่วยหักกิ่งไม้แห้งๆของฉันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะตอบแทนให้
เออล้อเล่นกันหรือเปล่า ฉันไม่ยอมให้มือสวยๆและเท้าสวยๆของฉันเปื้อนสกปรกเพราะกิ่งไม้แห้งๆหรอกนะ
สาวน้อยจอมขี้เกียจออกเดินทางต่อ ถัดมาอีกหน่อยมีต้นองุ่นกำลังจะเฉาตาย
นี่สาวน้อย ช่วยพรวนดินให้ฉันหน่อยได้ไหม
เออแดดร้อนแบบนี้เหรอ ฉันไม่ยอมให้มือสวยๆเท้าสวยๆของฉันสกปรกเพราะต้นไม้เหี่ยวเฉาหรอกนะ
สาวน้อยจอมขี้เกียจออกเดินทางต่อ ถัดมาอีกหน่อยมีเตาอบแตกพังขอให้สาวน้อยจอมขี้เกียจช่วยซ่อมเตา
เฮ้ยแม่หนู ช่วยทำความสะอาดฉันได้ไหมฉันจะตอบแทนเธอที่ช่วยเหลือ
ฉันไม่ยอมให้มือสวยๆเท้าสวยๆของฉันสกปรกหรอกนะ
ถัดมาอีกหน่อยมีบ่อน้ำขอให้สาวน้อยจอมขี้เกียจช่วยทำความสะอาด
โอ้หนูน้อย เธอช่วยตักน้ำขุ่นๆออกจากบ่อของฉันแล้วทำความสะอาดให้หน่อยได้ไหม แล้วฉันจะตอบแทนเธออย่างงามเลยแหละ
เป็นบ่อน้ำแท้ๆทำไมไม่ทำความสะอาดตัวเองล่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะไม่ยอมให้มือสวยๆเท้าสวยๆของฉันสกปรกหรอกนะ
ถัดมาอีกหน่อยมีสุนัขขอให้สาวน้อยจอมขี้เกียจช่วย
ตัดขนและอาบน้ำให้ฉันหน่อยได้
แต่เธอกลับวิ่งหนีและตะโกนเสียงดังว่าไม่ว่ายังไงก็ตามฉันไม่ยอมให้มือสวยๆเท้าสวยๆของฉันสกปรกหรอกนะ มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ถัดไปอีกหน่อยสาวน้อยจอมขี้เกียจขอค้างคืนเป็นบ้านของเทพธิดาทั้งเจ็ดนั่นเองเหมือนเช่นก่อนเทพธิดาเสนอให้ทำงานหนึ่งปีให้เธอทำความสะอาดหกห้อง
จำเอาไว้ว่าอย่าเข้าห้องที่เจ็ดโดยเด็ดขาด
สาวน้อยจอมขี้เกียจยอมรับข้อเสนอเธอตื่นมาทำความสะอาดทั้งหกห้องทุกวันแต่ไม่นานความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอเข้าไปในห้องที่เจ็ด ข้างในมืด แทนที่จะมีเงินทองมากมายแต่กลับมีกบและผึ้ง ผึ้งต่อยสาวน้อยจอมขี้เกียจจนบวมไปทั้งตัวเธอหนีออกจากบ้านก่อนที่เหล่าเทพธิดาจะกลับมา ระหว่างทางเธอพบเจ้าสุนัขผู้มีขนเป็นไข่มุกเธอพยายามเข้าไปดึงไข่มุกแต่เจ้าสุนัขก็วิ่งหนีไป ถัดมาอีกหน่อยมีบ่อน้ำที่เธอไม่ยอมช่วยทำความสะอาดขณะที่เธอพยายามตักน้ำดื่ม น้ำก็ลดลงจนเธอตักไม่ถึง เดินไปอีกหน่อยมีขนมปังและเค้กอบสดใหม่วางอยู่บนเตาที่เธอไม่ยอมช่วยซ่อมสาวน้อยจอมขี้เกียจหยิบขนมปังแต่กลับร้อนจนลวกมือถัดมาอีกหน่อยมีต้นองุ่นที่เธอไม่ยอมช่วยพรวนดินสาวน้อยจอมขี้เกียจคอแห้งมากแต่ต้นองุ่นไม่ยอมให้เธอดื่มน้ำองุ่น ถัดมาอีกหน่อยมีต้นไม้ที่เธอไม่ยอมช่วยหักกิ่งแต่ตอนนี้ต้นไม้เต็มไปด้วยใบเขียวและลูกแพรสาวน้อยจอมขี้เกียจเอื้อมมือเด็ดลูกแพรแต่ต้นไม้ก็สูงขึ้นสูงขึ้นจนเธอเอื้อมไม่ถึงสาวน้อยจอมขี้เกียจเดินจากไปที่บ้านแม่ของเธอยืนรอที่หน้าประตูหวังว่าจะได้ทองได้พลอยแต่ลูกสาวของเธอกลับมาด้วยสภาพยับเยินเนื้อตัวสกปรก
เห็นไหมล่ะ ความขี้เกียจอะไม่ส่งผลดีต่อใครหรอก ผู้ที่มีความถ่อมตนซื่อสัตย์ก็จะได้แต่สิ่งดีๆ บ้านหลังเนี้ยไม่มีที่ว่างสำหรับพวกแกหรอก
แม่เลี้ยงและลูกสาวจอมขี้เกียจย้ายออกจากบ้านพ่อและลูกสาวจอมขยันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป
หนึ่งสองสาม action
เห็นหรือยังล่ะว่าความขี้เกียจอะ ตาไม่ถึงสิทำไม เอ๊ะมีอะไรบ้าง
นี่แม่หนูน้อยช่วยหักกิ่งไม้แห้งของพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะตอบแทนให้
สาม action
นี่แม่หนูน้อยช่วยหักต้นไม้ของฉันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะตอบแทนให้
ยังไม่จบ